เปิดวาร์ปเจ้าของ Bugatti ราคา 300 ล้านลูกนักการเมืองกัมพูชาสามีไฮโซหมื่นล้าน เปิดวาร์ปเจ้าของรถหรู Bugatti ราคากว่า 300 ล้านบาทมีแค่ 20 คันในโลกหลังโผล่วิ่งในไทย ทำคนฮือฮากันทั้งเมือง กลายเป็นไวรัลสุดร้อนแรงในประเทศไทย กับภาพรถหรูไฮเปอร์คาร์ Bugatti ชิรอนสปอร์ต 110 ANS ซึ่งเป็น Limited Edition ฉลองวาระครบรอบ 110 ปีของการก่อตั้งแบรนด์ผลิตจำนวนจำกัดมีแค่ 20 คันทั่วโลกเท่านั้น ราคาอยู่ที่ประมาณ 300 ล้านบาทมาวิ่งอยู่บนถนนในประเทศไทย ฮือฮารถหรู Bugatti 20 คันในโลกราคา 300 ล้านวิ่งในไทยรู้ตัวเจ้าของรถอึ้งกว่าเดิม ทำเอาหลายคนถึงกับสงสัยและอยากรู้ว่าเจ้าของรถ Bugatti ราคา 300 ล้านและมีแค่ 20 คันในโลก คือข้าราชการ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ใช้ Facebook บิวพัตริตเจ้าของโพสต์ไวรัลดังกล่าวได้มีการทักไปหาเจ้าของรถ เพื่อบอกว่าคนไทยตื่นเต้นแค่ไหนกับการได้เห็นภาพรถ Bugatti คันนี้มาวิ่งในไทย และหวังว่าจะได้เห็นรถคันนี้มาวิ่งในไทยอีกครั้ง ซึ่งเมื่อดูชื่อเจ้าของอินสตาแกรมดังกล่าวพบว่าเขาคือยิมลีกหรือบอสลูกชายคนเล็กของยิม เชลีหลอกชุมทิฟทันคนรัฐมนตรีของรัฐบาลฮุนเซนประเทศกัมพูชา โดยคุณบอสนอกจากจะมีดีกรีเป็นถึงลูกชายของนักการเมืองระดับสูงกัมพูชาแล้ว ยังเป็นสามีของบีดวิศนี เทพเจริญไฮโซสาวสุดสวยทายาทโครงการอสังหาริมทรัพย์หมื่นล้านอย่างนุสาสิริ คุณบอสและคุณบีดวิศนีเทพเจริญจัดพิธีสมรสเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2561 โดยมีนักธุรกิจนักการเมือง และไฮโซจากทั้งไทยและกัมพูชามาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง โดยทั้งคู่มีลูกชายชื่อว่าเบลคยิม เป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนวิถีชีวิตของคุณบอสก็แสนจะหรูหราสมฐานะเจ้าของรถ Bugatti ราคา 300 ล้าน เพราะมีการเดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ล่องเรือยอชต์ไปอาบแดดกลางทะเล รวมถึงยังมีรถซูเปอร์คาร์คันหรูอีกหลายคัน